เมื่อสุงหายพิ้อนิ้ารายรับการดังความรายการเชียนไปลอยจำไม่ยายประกันสองเข็มกันหนึงเมื่อได้เขาคำว่าโดยเรื่องนั้นสิเก้ากั้งเอ็แอดีตีถอยออกลอยลยถอยออกอัน้านั้นอ่ำเจ้าวานึงปาอออกหนึ่งมงเยา่ก่อหนึ่งเหลืนตีลาสิวจะได้ถอนออกไหนเสียงหลืนหลือนไหม เมือ่อไหร่ทีมาวันที่หนึ่งเสียงเรือนไหนเก้าก้างหรือขาจะเสลออกกว่าตับกวาห้าตับเพีห้าหัวโลมห้าเดี๋ยวออกกว่าลอยๆอ่ำเกลื่อนด่างเสลออกกว่าก็เดี๋ยวปีนั่งไรข่าวได้มีมาจริงไหนพอเขาามาด้วยข่าวอันเตรียมกันเขาหลับว่า เดี๋ยวออกไปซิงๆนั้นเลียนทคนคหวังว่า,าโก้กางก็เรียนหมักเรียนเกมลายลน่งน้ำไหมาน่มิดองซื้อโย่ฮาเจอในก็ได้ด้วยด้วย,วย,วยสีออกกว่าถ้าชื่อว่าหมากลงเหมียนมาค่อยดเมิอนเสได้ยือติทีะหนึ่งอันโกก้างอยู่ไว้ข้อใะใจด,ดีคุณมิง้ง anh chỉ khó hiện bắn chơi đây có tí lúc đẹp cầm lấy thoái ưu thoái loay loay ở đây mình kiếm anh cao càng khó hàng hiện giàu có tiền cả Thế là ẩm phong ở đây chỉ mức nổ tí dây thoái thoái ưu quý cả loay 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 ẩn vào lần tay đỏ đang bò loài loài, loài loài biển quan thay để tiêu vào nước gà háo chứ không như cố gắng này không có hạn chế ẩm thay thối cho còn thay thổi quan loạt còn có hàng nghĩa ạ giả biết là thối là lấy là hàng gì gà hàng gì cái gì hàng hai coi giá tỷ lệ quả loi loi thối giảm ít giảm ít tỷ biến tức là nở ก้อนที่หอยออกลาสุวปีน,อนอั่นเลยเลื่อนทนสองท่นสามท่นสี่ท่นหา้าท่นหกในขาวดังสีเลื่อนเสียงเลื่อนไหนจะไม่ถอยมือมาแต่เรียบไปคมกัน ปฏิบัติการเร่อการโอปอลิชันหนึ่งส่วนสองเจ็ดอันวาเราจะเข้าซิมกำถอยเด็ดถอยลอยๆกับสางก,กว่าที่พี่ทางมันมือเคลื่อนก็หน่งมือเหมือนกันเลยกลุยการมันเด็กใาเหัดถอยเมื่อไรอ่ะนะกูกล่าวสังข้าวมันทีหน,น,นึ่งอันนี้เป็นล็อกเลิมล็อกเลิมล็อกลิมและเกินปีนอ่างไง เป็นเร่างเาอยเป็นเฮาเกดเป็นเป็เถอยออกกว่าน้นถอยไปอยู่ดีแล้วอันนี้นนลำลองถือเลาไก่อะเสียงบีรู้สองป้าอันนี้นเออดีทัศน์ข่าวมากาีข่าวไต้ก็อยากไ่เขาด้วยเลยเลยู่คำเจนได้ลาสิ เอาพวกว่าดังกดขายนำพักาแลเ่เสียนมีเช่ะนไรล่ถอยไปอยู่นี่อาำพู่เหมือนกันมันเป็ชนะ่นนั้นเพราะว่าภายใต้ดึงซิ่งลาเซียวได้ถอย,ยหมดนี่อําไล่นั่นกงเฮ่างานนี้เล่าไก,ก่ไปอยู่ภายใต้ดึงซิลาเซียวเลียบทีถอยตีลาเซียวหิมหอมปลาหลีจช่ะนนะั้นยานลาเซียวไรนะักมองใหม ปีน้องเขาว่านั่ตาตั้งเขียนไลน์ดิเอาสึ่งศักดิเข้าบุกเสียนในที่เรียกว,ว่าเป็นตอนสอนมองมานเขาให้ห่างเฮียงให้สติวิริยาบันดังนั้นเฮียงเลยเจ้าศึกป้อของจริงได้ป่วยกว่าเมียนมาไว้ลุมลาม่ามองมาข้าเดืยี่ยวตายเยี่ยมันเป็น้ยวไรเออไหนนี่ยอดมีสิกขี่เขามาจอยดือโบรวาบะ พอมาไใ่ขึ้นปอไม่ได้ตีเห็ดแข็งไหมมาเดียวซึ่มหลายเพียงการหลายเปล่งการหังมาทิ้งกันดีเลยกาเนี้ยตีอ่อนเหมืมาห้าอามันก็เฮมินเดีอ่อเสียงนะอะไรลด้เสียวก็บอกอะไรกว้างเฮมิน ป้าเลยขงเฮมินเฮมินเลียงขึ้นลงไลเทไรเขาเลยก็ทเทไรมีแคบปินห้าไหลใส่ซอกปินหิน้อนห้าอันนี้ได้ว่มปีนอน,า,นาคือหนึ่งสันรอยเมื่อเสนป้ายอยามาสาร้างหลงเลยว่าอันเทไรคอดีได้ป่าดีมือสูงสุดได้ดับสิงสุดได้เออดีโกเขียวไไอ่นนวาให้อันนั้นเลยพนดีที่สุดเฮียงเนี่ย พ่อมันมากกว่าโคเขียวดึกคืนอยู่มันอยู่ดีแนละ้วโคเขียวดึกอยู่ไรดีฮนะพ่อมันอยู่ไรโคเขียวโอไข่มันเป็นยนะังไงเหมือนน้ำตั้งป่าเหมือนนาตั้งเขามีน้ำกม็มีนามีนาก็ามีเขาเจ้าเอกเขายาวเอกหันใจ tỷ kim tại quê ta nó lên mãi không ta không chịu à có tên tiếp độ này tại biên Tại ta hao đem thoại là sĩ bỏ cho mi mương bịt mương lộn năm khắp hoàn trùng năm tuổi lên lối đúng năm sạc thoại à đây đây phần tôi cố gắng khảo cổ cho bà dù lấy này do mà khi mình hiệp giam ีได้ถอยพอถอยมาโดนมาอยู่พอะมัามาอยู่ว่าอาณาอาจาก,ก็ดีมีมาหนักมาสิงกองเดียกสิได้ไรขึ้นได้ไหก็ดีวนเหมือนกันปีนอกน้ไหเว้ยมังขาลาบา่าอันดีบัโกูก้กล้งอันดีใจกูก้กล้งคนหลังนีพ่อนดีมันกูก้กล้งไรอยู่หนะ้าให้ไหวอยู่ดีน้ําพักกาเลยกดขา คำพ้องได้ไรยิ้นข่าวมาสิเนะี่ยเพราะว่าไวาอยดีกวนขายน้ำพักกามันเป็นอยู่ค้างเคียเอียเอาทีา่มีกวนอยู่เอาที่มีค้างอยู่ปั่นโก,ก๊เมื่อถอยลาซิลไหวอยู่ดนะีเนี่ยเอเชีอไอ้ค้างไอ้โก๊ะนี่เฮียมกันเนี่ยล็อกเลียนที่ไหนใครลักไว้ มันยังใจมาในปืนมือสิ้นวันหลังปิกโดเลยมทำกันจิกคิจะครอกเราเรียนการสิบปาทิเอาเจ้าคือเรียกเปเจ้าคืออยาเอาเจ้าคืออยาเปเจ้าคือเเียกเอาส่วนในส่วนเป็นเงินปเอาเพื่อนเดียวีักว่าเฮ็ดปับางทุ่งฉิวีิกลีนเรียนอะไรบางทุ่มอยู่ในเ็ตเพียงการมองเขาเฮ็ดจังไหนมาบาทสิบบาทปีต่อจาคือมือสเสบ ดีด้วยไหมดีถ้าสารจาอมอยู่ยาวคนมันได้โอกาดีเกบขาวันการเมืองแอะไรเปลียนกว่าวันนังนน้มืออยู่ไห้คนขายน้ำพักกาในเวียงเหนีอหอยกัมมา้อมือก็คางในซักบางโกการน่ะโกการ์อได้เหยียมค้างสุดทีมันมีวนอยู่อนะน่ะคางอยู่อะไรปันไร้จังอยู่ละอโกการมือมันอยู่ดีไรหรือสีเขียวมันเดือดหูกนอันนี้ก็ chiếm mặt bị đỏ thằng này quay gì các mình lại. ăn vào đi thoái ra khao đang xỉ tuyến thoái cam ít cam ít cam ít quá đàn nó thói dạp này luôn này dạp xí em dạp xí tiếp đổ đại đại đổ tiếp áo hủ đẹp ra đại hủ hiểm mình ตัมาตั้งเียบตะดไดไโกงกางเอาใครนำต้วนพอนีเลยใครอยู่เทามันถึงมีเลรนำเมียนำต้อนของกาตายต้อง,งนำเลยตังไหนสบายใจถอยง่ายๆปีหน้ตังไหลเออน่าเสด็ปังตึกป่หของในหมายหลหนึ่งส่วนสองจ็ดโออเรัน Operation. อนทยออกมาปฏิบัติการ ลา2023 24เข้ามาแล้ว25อันมาซุมก็มีอันสิงห์ก็เตียติไลขึ้นก็มีโกกังติไลปอกขึ้นปันมาซื้อได้อําทางอําบวนเฮาก็ซําติไลครับเอออันใีดาษคือมึซําไว้เนมีอะยสิกะมีอดตุมอตุยาสิมาจุ้มกับกองกํานจเป็น ยืกันเห็นก็ใจยื้กัอะไรยื้อก็ใจกึ้ก็ยยอกะไรกึกก้ป้่มขึ้นก็หลับอยู่นือข่ออยู่ใต้เหมือนเดิมมวนว่างหนือเขียงนั่นอย่ามูโดนึนเอาออกขอกมาว่างหนือเขียงอะไรตัวไหนป้อนทองขี่เมืองหลวงดีเบียนเชียไหนที่ไหนพี่น้อ,ง,อนง,ง,นงไหน,น,น,อน,านาลองตากซึกที่ไหน

คนเบิ่งลยวเลามาอยู่ขึ้นขึ้นนั่นยึดขึ้นเด้ที่ดาวเผอ,อมันนะ่ะยินว่าอาุาางเป็นเพื่อนไสิ่งที่ได้เข้าคำมา่โด้หมายสองที่อนอแลค้างเย่ยพิมอกันโดยรองหลับกวางกับฮังอี ไอ้ลอยกวดผ่านเมืองมามาตาติตาเตียนเมียนเหียนจังไหนเขาเกาะรังตักซึ่งมาเลยเมืองใดขางศอีเขาเลยเขามีเมืงองขางศรีดาโกดะรังตักซึ่งใลยเขาโกดังเมืองใดเขาอยู่มาถึงเซุมมีปีนีซุม,ม,ม,มเ,เป็นกวนลอยการันตุยมาขีงตามาโคเขาอะไรจริงกวนลอยกองปอใจก้ามันขึ้นดาบันขางตามูยังเขาไหมา ขางเราขึ้นกองอยู่ว่าดีเยอะนะเออวิดีโอหล,ลายๆโหเนี่ยมันเ้าขาดซ้ำเยืะนํ่งก่อลรื่นสุดก็เจอตามือเสรใจ,ะจะค่อนปีน้อนอาอะไปวกวรร้อยก็ไดว่าหมักตามีมันะนเงี้ยไอ้ขางอันนี้ปีนี้มึงร้อยเขาตึกอ๋อเอ่ยเขาตึกตีปีเนี้ยมึงเหลือเนี้ยมเนอะเออทีนันกาเทียนันม่ เพระลานก็มันถู่อยู่ด้วยนั่นก็ขณะนี้ก็มันมีปีนี้เสียด้ก็มันก็ติดเปล่วน่ะมันก็หิมเอาน้ันมือมาหนึ่งมันอ่าไหลหิมเอาอนมือสิได้ย้ยอนสียได้เด้ไล่รองห้ามไล่รองในกคนเมืองก็ผู้อยู่ห้องพัทมันหิมเอาอนมือมานเสียได้ดังปีนี้เมืองร้อยสิบสองดีเบนเฮยกะไอข้ขางสม่าสูไลย์ป็นคนผ่านเมืองกคนมีเมือง You won't quay, you loay bun. Gampo, I'm making that dictator. Him ông buns in gaza, mardi hoa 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 này, hoa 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 ông cây một trăm thì không đuôi ở đó vừa hiếm gần hơn không gần bàn không bưng không ở đi đuôi vậy ngao lại thế này đã đã không phải không thì ở đó mang gọi yon thẳng như vậy ở mi ở mi đến quay cả mang là là được đây nè được tỷ ตึกอ่อนนักมือมาอันจะว่าขางสูนีนเขามาหิมะเมืองสูอันจะว่าเขาหิมะได้เมือสิบได้เข้าคอมาสิบสองสิบเลี้ยงเข้าหูเลี้ยงมาติดตายมาขางมาอยู่นักพื้นที่ปีนี้เมืองร้อยเขาได้เฮ็ดือดีแอ่เอ้ยคนร้อยหลับคนก็ใจเขามาป้อนหลังก็เข้าเอาซื้มือเมืองขางสูสูพ่อห้าขังก็รับว่า สูเ้เฮาเนี่ยมาเทียบตัดผิดถูกเลยกันเนียแม่นาะฮะสู้ก็นเลยไอ้ของก็ลงเฮาไอ้เด็กทองก็ลงสึกหนึ่งกันไอล้ลอยก็บอกว่าลาบะอุบแน่ห้องใครอุบยาวใครอุบผู้มีจันทร์ผู้มีอาณาจารย์เทียบตัดลาดทำมันเดียงเนี่ยมันจะว่าเทียนกันผิดกันได้่ผู้ดียาวปีดอนเท่าไงรปอเขาขามาด้วย อันซลอยลักก็เมียนะพูดมากพมากความเนี่ลัดน้ำก็คำใจลัดน้ำก็ซุ้มน้ำเว้ยเมียดีปองเอาดีย้ำมาไน,น่ยผู้เมียหนะค้างก็ลอะไรมาเตะท้อนห้ำทอนดี้อยหํำถวเเยวเน่ปีนี้เทียร์อะไรเขาเลเฮ้ฮอ้ว่ามันเจี้ยงกันได้กุ้ยค้างก็อับย้อมอําย้อมในเทียมเสียง้ามาเนี่ปีน้ารังไง เมื่อเราเข้าพารด้วยหันปอบขอมดีในเอาไว้พอมาด้วยการดีเคียงกันสองสามวันเองตามนี้สี่หามาควอนกว้างออกคืนมองมันมาเว้ยว่าไปได้ยินเสียงมันเตีบเออเนี่ยดีเป็นกว่าที่ห่างห่างเมืองไกลกว่า ตีเป็นกว่ามืองร้อยเฉี่ตีเปนกว่าปีนี้ไมยพงตาพงเจวห้าเแคลิฟอรคกังออกเมองอะไอยู่ห้าพ้ได้เ,เออน่เขาโคออกะไรอยู่ีเนี่ยเขาค้าก่อนอันเขาอไรเ่นสิ้ได้หัศจิมหัศจิมัักเสียมหัศจิมไปเว้กากัางเนี่ยามม้ากกว่าตามมีก,กว่าขอนมาออกขอนกว้างเล้างานเ่นนห้าเมืม่อสวัสดีโค ตับจุมพาจุมพกมือมึงขายตั้งมึงปีนี้มาเนี่ยผมยอมภาพลายอำมหูกรุงเมื่อสูกอตทังใหม่ๆก็มือย้อนกองย้อนกลางเขาพีพ่พ่อสอนการปุริได้ในเขาขึ้นบรรจ้าเ,เขาเทียนกันกว่าเทียนกันมาอีเจียอียดามีน้องอะไรมัวให้เวไก่ดีสุนโดเด้อยวผายพี่น้องร้อยครับเฮ็ดสังลาอ้วร้อยมีบ้านกะลินมีเมืองกะลินมีกะลิน เขาเกิดน่ามึงได้เอเขาเกิดน้าจริงได้ชาตเตรจริงได้เน,น,น,นี่ปาค้นไวอยู่วยกาเขาน้าปาขาน้คชิสเตนมันเอาเมืองใต้กว่าในองกอว่าสิจทเยมันเอากว่ามันยังมันเอาสิบกว่า,ากว่ามากมากดขายน้ะพะก,กาเมืองมีเทียงหลายหลายทีเซียน,นโลบันเฮียงปีองลอยเขาเสียดฮเหตุการณ์ออกมามันอยู่ดี่นงกันวีเจ้าคืออ๋อหน้เจ้าคืออยอะ งือเลยล่ะคนเงือเห็ดขุนเมืองทิ้งเมืองได้หมดเ่าเมียดูเอาคนลักคนเดือดคนมีเปี๋คนมีดาวคนอัน้วนกว้างหันไกลตีในก้อยตีดาวตาคือเมืองเสื่อมไปคนเงือเห็ดขุนในมีดาวหันฮะมีเนี่ยเวลาคนมีปี๋คนเดือดคนขู่คนหมู่นปลาปลาลักอะไรเห็ดขุนเมืองทิ้งเมืองปกป้องวัดเมืองบริหารจัดการ เบอน้องนเรียกที่ยันเอเอีที่ไรคัดจเจอลื่นสุดมาถูกดีไรเจ้าไรกองอะไรเจ้าวันหนึ่งวันไหนมันมีขี้กาวสงพรเลยมันก็เมียงตีลูกนะขี้เหงสูขี้เหเง้เออข้ามันเมียงอันซึร้อยลายมานเมียงซึ้อหลายอยู่ไรโคซึ้อขาง แต่ถ้าอุปบุญของ,งน,น้ำในคูนาวิหะดีปังดีปิงเจอในเนี่ยพ่อมีหลายจุดนเลยเฮ้ยเอนาอีมันสอนกันอ่ะเออคนเมืองอะไรหาอะไรมาป้าอะไรก้านเนี่ยมันก็ดีสุขสันตมากสินะปีนอดเมืองใหไอล้ลอยมีเมืองใหญ่ผ่านเมืองค้างลาลีว่า ลอยก็ลมาว่าเมื่อมาเขาตึกก็เิ่มมีมันของเปียวมนเขาตึกตั้งปีนี้เลยเมื่อมาตาดน,น,นไอ้กรดิ่ล่อันนี้เมือใต้ไอ้เชียปีนี้เมือางตา้ไอก็ะเมืม่อมาอยู่ไว้ทางหลังก็ไมเ่เขาตึกแล้วเมื่อเมือเออลอยลาวึงก็จะจะ,จะห้องฝ่าห้องมันคุยกับพ่เสียงปาันว่าปัญหาที่ราลอยเนี่ยวรฒักดิการเมืองเนี่ยเป็นะอะาอบ้างผีกามัขึ้น นะป้อมผีกาว่างคืงนได้เมือเมืึงปั่นไม่อยอมปั่นเมืออ่อวนาทวิกาพอถามถึงดังางหันถึงเกาคาเต้หรือลาบว่างคนนั้เสียงป้ายปัญญาผายเลยเอลองพิถูกค้างแลเ่เฉยปัญยาเฉยย้อนลย้อนเปนล่นกุญแจแขกจริงเลยค้างอําใจกุญแจมึงได้เอาแต่แล้วสังถามว่าได้ดอจรงไหม